ในวันนี้ นับว่าเป็นวันที่พวกเราทุกคน มีความรักและความอาลัย ต่อคุณครูณรงค์กิจสุภา และคุณครูธีราพรแก้วคุณงาม บัดนี้คุณครูทั้งสองท่าน มีอายุ ในการปฏิบัติราชการ จนถึง ในตอนนี้ จริงๆแล้วคุณครูเกิด ปลายปี 2500 นะครับคุณครูอายุตอนนี้ก็ 61 ปีแล้ว จริงๆแล้ว ท่านก็จะเกษียณอายุราชการในปีที่แล้วแต่ว่าท่านเกิดปลายปี เพราะฉะนั้นระบบระเบียบกฎหมายของทางราชการคุณครูก็เลยได้สั่งสอน พวกเราอีก1 ปี และจนถึงวันนี้ พวกเราทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของท่านทั้งสองเป็นอย่างสูง ท่านทั้งสองเป็นครูเป็นปูชนียบุคคลที่พวกเราควรที่จะ ให้ความเคารพและเทิดทูนเพราะคุณครูทั้งสองท่าน เป็นผู้ที่เป็นครูเหนือครู ครูที่ อบรมเอาใจใส่ดูแลพวกเราให้พวกเราเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม และก็มีความรู้ความสามารถ ที่จะนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน พวกเราทุกคน จำภาพในวันนี้ให้ได้ ติดตาตรึงใจของนักเรียน นักเรียนจะออกไป จากโรงเรียนนี้ และนักเรียนไปพบกับคุณครูทั้งสองท่าน คิดว่า นักเรียนทุกคนเป็นคนที่มีหัวใจกตัญญูกตเวที ขอให้เข้าทักทายคุณครู คุณครูสอนลูกศิษย์ เป็นร้อยเป็นพัน ก็อาจจะจำลูกศิษย์ไม่ได้ แต่ลูกศิษย์ ต้องจำคุณครูได้ คุณครูเพียงผู้เดียวที่สอนเรามาเพราะฉะนั้นเราจะต้องจดจำคุณครูถึงแม้คุณครูจะจำเราไม่ได้เราก็ แนะนำตัวเอง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนทุกคน จะเป็นคนดี ตามที่คุณครูทั้งสองท่านได้ มุ่งหวังที่จะให้นักเรียนเป็นคนดี และก็มีความรู้ความสามารถ ในวันนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อานิสงส์ผลแห่งบุญที่พวกเราได้ทำจง ดลบันดาลให้ ท่านคุณครูณรงค์กิจสุภา คุณครูธีรพรแก้วคุณงาม จงมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุก ประการเทอญ พวกเราสาธุพร้อมกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ